สวัสดีครับผมนะวันนี้ผมขึ้นฮีโรอิกเนี่ยแล้วนะก็โอเคถือว่าสุดยอดมากฮีโรอิกว้าว โอ้โหในที่สุดผมก็ได้ขึ้นฮีโรอิกแล้วโว้ยฮีโรอิกแล้ว ในที่สุดตัวก็ได้ขึ้นฮีโรอิกแล้วโว้ยตัวได้ขึ้นฮีโรอิกแล้วดู แต่อันนี้ยังบั๊กอยู่ ยังกลายเป็นที่18อยู่ โอ้ยฮีโรอิกแล้วอะครับทำไมอะคนมันตึง เออ <laughs> คนมันตึง ลงคนเดียวด้วยนะประเด็นอะ ฮีโรอิกคนเดียว โอ้โหดูสิเป็นบุญตาไหม โอเคตอนนี้ผมสามารถสมัครเป็นอาจารย์ได้แล้ว หัวหน้าหน่วย นี่ไงอาจารย์เนาะ โอเคลงเชิญก่อนเลยบอก รอแป๊บนึงนะ ผมขอเชิญเพื่อนก่อน จีทรงพลังเชิญไป เพื่อนคนนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์นานี้ งานนี้เลยบอก ผมเชิญแรงบอลมา ใครเชิญมา โอ้โหไอคนนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์แล้ว แดงๆส่วนใหญ่จะไปหมดแล้วนะ อยากเชิญคนที่ออนไลน์ตอนนี้ ขาดใครอะ โอเคถือว่าดีไปกันครับผมหมู่นั่นหน่วยอาจารย์ GM Auto โอ้โหโคตรดี โอ้โห S เดี๋ยวนะ S โอ้ยปลอมชื่อไม่เอาเว้ย โอ้โหเราเห็นแรงฮีโร่อีกแล้วโอ้โหว่าดีใจเลยว่ะ ได้ ขึ้นแดงกว่าจะได้ขึ้นแดงก็เลยจบซีซั่นเลย ทำสักกวนตีนจะตัดอะไร มันก็จะถอยไปลงพัดสามอีกรอบใช่ไหมอ่ะถ้าฮีโร่อีก โอ้โห ตอนนี้ผมอยู่แรงฮีโร่อีกแล้วขอบคุณสำหรับคลิปนี้